ละครชีวิตรักเมียมาเฟียตอนพิเศษ หลังจากได้พยายามมีลูกกันทุกวิถีทางมานานแล้ว นารีกับอทินก็ได้มีลูกสมใจกันเสียที ชายหนุ่มดีใจมาก เอาอกเอาใจภรรยาทุกอย่าง ทำให้สาวๆคนงานหลายคนหงุดหงิด เพราะตั้งใจจะแทรกกลางระหว่างคู่ของสองคนนี้ แก นายหญิงท้องละ ทำยังไงดีวะ น้อย ไม่น่าท้องเลย ถ้าไม่ท้องนะ ฉันตั้งใจว่าฉันจะท้องแทน นายจะได้รักได้หลงฉัน มาท้องแบบนี้เอายังไงดี นั่นน่ะสิ เจ็บใจจริงๆเลย แม่ของนายอยากได้หลาน นี่ฉันอุตส่าห์ดีใจว่าหลายปีละ แต่นายหญิงยังไม่ท้องก็กะว่าจะเสียบแทน เป็นแค่เมียน้อยก็ยังดี เราต้องทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรเลยยะ ฮะ แกฉลาดกว่าฉัน แกคิดสิ ว่าทำยังไง ก็ทำให้ลูกของนายหญิงไม่ได้เกิดมานะสินางโง่ จะดีหรอ ถ้านายรู้เอาตายเลยนะ อุบัติเหตุ ใครก็ช่วยไม่ได้ เราก็ต้องทำทุกอย่าง ให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุ จะได้ไม่มีใครจับได้ไง นายหญิงค่ะนายหญิงนายหญิงค่ะนายหญิง อะไรจ๊ะส้มเช้ง หน้าตาตื่นเข้ามา เกิดอะไรขึ้นหรอ มีหมาค่ะ มีหมาจิ้งจอก มันมาแอบกินไก่ที่คอก หมดทุกตัวเลยค่ะนายหญิง อะไรนะ หมาจิ้งจอกมากินไก่หมดเลยเหรอ ตายแล้ว ฉันตั้งใจจะเลี้ยงไก่ด้วยวิธีธรรมชาติ จะได้กินไข่บำรุงลูกของฉัน ไปดูเถอะค่ะนายหญิง ขืนไปช้า หมดเหลาที่สองแน่ค่ะ จ้ะจ้ะ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ นารี รีบไปดูไก่ไข่ที่เลี้ยงเอาไว้ เอ๊ะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นา ไก่ก็อยู่ครบ นางหนึ่ง นางสอง นางสาม นางสี่ นางห้า นางหก ครบนี่นา เอ๊ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ ตาฝาดหรือว่าฝันร้ายอะไรหรือเปล่านะส้มเช้งเนี่ย หวานที่ยืนอยู่ด้านหลัง คิดจะปล่อยหมาออกมาวิ่งชน ให้นาลีแทงลูก แต่เพราะนาลีให้ข้าวให้น้ำมันแทนหวาน ซึ่งเป็นเจ้าของหมาหลายหนมันจึงไม่ยอมกัด ไปกัดสิ แกเห็นหรือเปล่า ผู้หญิงคนที่อยู่ในเล้าไก่นั่นน่ะ ไปกัด ฉันสั่งให้แกกัด ถ้าแกไม่กัดมันฉันจะไม่ให้ข้าวแกกิน ไปสิ แกสั่งให้หมาไปกัดใครน้ำหวาน ก็ไปกัดเมียนายนะสิ จะได้หกล้มลุกคลุกคลานแล้วก็จะได้แทงลูกไงล่ะ แกว่าไงนะน้ำหวาน นาย แกกล้าดียังไง จะทำให้เมียฉันแท้งลูก ฉันไล่แกออกนางน้ำหวาน เฮ้ยนายเข้าใจผิดส้มแฉงแค่พูดเล่น <laughs> ช่วยด้วยส้มแฉงช่วยด้วย มีอะไรสำเร็จไหมนางน้ำหวานไว้นาย พวกแกสองคนออกจากใกล้ฉันภายใน5 นาที ถ้าช้ากว่านั้นฉันแจ้งตำรวจ ไว้เร็วๆหนีแล้วนางส้มแฉงหนีแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะทินเสียงดังไปถึงเล้าไก่ ก็อีสองคนนั่นน่ะสิ มันคิดจะวางแผนทำให้นารีแท้งลูกด้วยการเอาหมามาไล่กัด ตายจริง ทำไมถึงได้ใจคอโหดร้ายแบบนี้ ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ใจอ่อนขอร้องให้ฉันรับมันสองคนกลับเข้ามาทำงานหรอกนะนารี ไม่แน่นอนค่ะคิดทำร้ายกันจนถึงขนาดนี้ฉันไม่มีทางให้อภัยง่ายๆหรอก จะทำอะไรกับฉันก็ได้แต่ถ้าคิดทำอันตรายลูกข้ามศพฉันไปก่อน ดีแล้วล่ะจ้ะ เพราะถ้าเราใจอ่อนกับคนพวกนี้ชีวิตครอบครัวของเราจะไม่มีทางมีความสุข ค่ะฉันเห็นด้วยไล่ออกไปให้พ้นก็ดีเหมือนกันพวกคิดไม่ซื่อไม่ซื่อสัตย์ หลังจากนั้นแล้วชีวิตของนารีกับอาทินก็สงบสุขมาตลอด หญิงสาวคลอดลูก ได้ลูกสาวหน้าตาน่ารักชื่อนาฏ โมรีกับตะวันพาลูกชายมาเยี่ยมทุกๆปีจนกระทั่งเด็กๆเริ่มเติบโตและเริ่มเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน โหย ไร่ของน้องนาฏสวยจังไก่ก็เยอะดูสิมีอะไรสนุกสนุกให้ทำตลอดเลย ที่นี่มีอะไรหลายอย่างนะคะมีวัวมีกระรอกมีหมาป่าด้วยแหละแล้วก็มีให้รีดนมวัวด้วยนะ สนุกจริงๆพี่อยากให้พ่อกับแม่มาอยู่ที่นี่จังเลยอ่ะ <laughs> ก็บอกคุณลุงกับคุณป้าพ่อแม่ของพี่สิว่าให้ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆกัน เฮ้ยจริงด้วยนะ ไปบอกพ่อกับแม่ดีกว่าว่าให้ย้ายมาอยู่กับน้องนาที่นี่มีอะไรสนุกสนุกตั้งเยอะ พี่ทั้งสองคนมาปลูกผักกันดีกว่า นี่มีแปลงผักด้วยนะ ปลูกแข่งกัน พี่มาคราวหน้าจะได้กินไง เฮ้ย น่าสนใจนะ ปลูกผัก มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาช่วยกันปลูกผัก พี่โม รู้ไหมว่านาดีใจมากเลย ที่พี่โมมาเยี่ยม เนี่ยตั้งครึ่งปีแล้วพี่โมกับตะวันไม่มาเยี่ยมนาเลย ก็งานพี่กับงานตะวันอยู่ที่กรุงเทพ ก็ไม่รู้จะว่างเมื่อไหร่นี่จ๊ะ แต่อากาศที่นี่ดีมากเลยนะ มาทีไรก็อากาศบริสุทธิ์ทุกที เด็กๆ3คนก็เข้ากันดีนะคะ ท่าทางสนุกกันเชียว ใช่ สองหนุ่มนั่นบ่นอยากมีน้องสาวมาตลอดเลย ยายนาฏก็บ่นค่ะ อยากมีพี่มีน้อง แต่นาก็ยังไม่พร้อมจะมี งานยุ่งมาก งานยุ่งก็หาคนมาช่วยทำสิจ๊ะ ก็กำลังคิดๆอยู่ค่ะ เห็นเด็กๆมีความสุขก็พลอยมีความสุขไปด้วย นั่นสิ ชีวิตพี่ไปหลงใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อมาได้ตั้งนาน น่าจะมองความสุขใกล้ๆตัวเนาะ เห็นไหมคะ แค่มีความรักเราก็มีความสุขได้ เชื่อแล้วจ้ะ ไง ตะวัน ชีวิตรักแกกับแม่สาวสังคมเป็นยังไงบ้าง ดีมากเลยพี่ ผมไม่คิดเลยนะว่าโมเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ ความรักมันทำให้คนเราเปลี่ยนใจ ดีใจด้วยนะเว้ย ผมก็ดีใจด้วยนะ ที่พี่มีลูกแล้วนี่ แล้วเนี่ยพี่ไม่คิดจะมีลูกอีกเหรอ ฉันน่ะอยากมี แต่นาเขายังไม่พร้อม มีทีเดียว2คนเหมือนผมเลยสิพี่ ง่ายดี ทำไงได้ล่ะวะ ฉันไม่เก่งเหมือนแกนี่ เสียงใครอาเจียนอะพี่ เสียงนา ฉันไปดูก่อนนะ อาทินรีบไปหาคนรักด้วยความเป็นห่วง นารีมีอาการอาเจียนมาก จึงพาไปโรงพยาบาล หลังจากที่กลับจากโรงพยาบาลแล้วก็น่าระรื่นกลับมา สาเหตุที่อาทินน่าระรื่นแบบนี้ก็เพราะว่า นารีตั้งครรภ์แถมยังท้องแฝดสี่ด้วย อาทินกับนารีทั้งดีใจทั้งขำ แต่คิดไม่ออกเลยว่าชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหน ที่มีหนูนาฏคนหนึ่งแล้วก็ยังมีแฝดสี่รวมเป็น5คน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนพิเศษของเมียมาเฟียค่ะ ตามที่น้องๆเรียกร้องกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่เรื่องหน้า กับเรื่องนางนาคีรอรักค่ะ